พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ปูจ้อ เนื้อปูแกะจากทะเลตราด ส่งออนไลน์ แม้ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในภาคธุรกิจร้านอาหารที่ต้องเจอปัญหาเดียวกัน ก็คือรายได้ลดลง แต่ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้น มักจะมีสิ่งที่เรียกว่าโอกาสอยู่เสมอ คุณสร้อยสังวาลย์ มุกสิกพันธ์ หรือคุณอ้อย เจ้าของร้านอาหารริมทะเลซีฟู้ด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว
ใช่
แต่แน่นอนว่าถ้ามองในด้านบวก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวิกฤตนี้เป็นแรงผลักดัน
ไม่ขึ้น
ให้ผู้คนใช้เทคโนโลยีในการดำรงชีวิตมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่แน่ๆเลยคือเราเน้นสดนะคะ
ดังนั้นจึงเป็นโอกาสให้กับธุรกิจอาหารออนไลน์
เราเน้นสด เน้นสดเน้นสะอาด
โดยเฉพาะอาหารทะเลจังหวัดตราดที่มีคุณภาพ
อ่าอันนี้เรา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 คิดเอง
และมีชื่อเสียง อย่างปูม้านำมาผลิตเป็นปูจ้อ
การการทำการห่อที่มันนิ่มเพราะงั้นคนที่จะมาห่อเราก็จะห่อเรา
ที่มีลูกค้าออเดอร์เข้ามาอย่างมากมาย
แล้วก็ส่งลูกค้าให้ดู
คุณอ้อยบอกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้เข้ามาทำให้เกิดโอกาส ส่งอาหารทะเลออนไลน์
ของเรา
รวมถึงแปรรูปปูทะเลเป็นปูจ้อ กลายเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของทางร้าน ซึ่งนอกจากจะใส่ใจในวัตถุดิบแล้ว ปริมาณก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จูงใจลูกค้า
ตอนนี้เรามีส่งบุรีรัมย์
คุณอ้อยบอกว่านำสูตรที่ได้มาปรับลองผิดลองถูกอยู่นาน
ไม่พอทำ ใช่ใช่ค่ะไม่พอทำตอนนี้ทำเกือบทุกวันเลยค่ะ
กว่าจะได้ปูจ้อที่ออกมารสชาติอร่อยถูกปาก ซึ่งวัตถุดิบหลักๆก็คือเนื้อปูแกะจากทะเลตราดที่สดและใหม่ มีหมูบด แห้ว ไข่ไก่ แป้งว่าว หอม น้ำปลา น้ำตาล พริกไทย และเกลือ นำส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เน้นปูแกะที่ปริมาณเยอะมาก จากนั้นก็นำปูจ้อที่คลุกแล้วนำไปชั่งและนำมาห่อ
แน่นเลย
ตามด้วยเนื้อปูแกะ หรือปูก้อน โปะไปอีกทีหนึ่ง และห่อด้วยแผ่นฟองเต้าหู้
ขนาดเดียวเลย
จากนั้นก็นำเชือกมามัดเป็นท่อน แล้วนำไปนึ่งเป็นอันเสร็จ
การการเริ่มทำปูจ้อของเรานะคะคือทีแรกเนี่ยมีโต๊ะจีนเขาต้องการโต๊ะจีนของโรงของในจังหวัดตราดเนี่ยค่ะเขาต้องการปูจ้อ เราก็เลยได้มีเพื่อนที่ดีนะคะมีคุณมาลีรักศรีอักษรเขามาสอนแล้วก็มาแนะนำการทำของให้กับเราถึงที่ร้านเลยค่ะ พอทำมาปุ๊บเราเห็นโอเคเราก็เลยเริ่มฝึกทำเรียนจากเขาแล้วก็ฝึกทำมาเรื่อยๆ แล้วก็ดัดแปลงจากครูพักรักจำมาเรื่อยๆจนได้สูตรคงที่แล้วมีวันหนึ่ง โดยพี่เอียดเนี่ยค่ะแกก็บอกว่าเนี่ยน้องอ้อยปูจ้อน้องอ้อยอร่อยพี่ไปกินมาหลายที่แล้ว ยังสู้น้องอ้อยไม่ได้เลยน้องอ้อยจดโอท็อปเลยพี่รับรองว่าได้แกก็แบบกระตุ้นแรงจูงใจให้พี่อะไรมาให้พี่หลายๆอย่างพี่ก็เลยอ่ะโอเคโดยเขาก็ช่วยด้วยอะไรด้วยก็โอเคทุกอย่างออกมาก็เป็นอย่างที่ทุกวันนี้แหละค่ะแล้วก็แกก็กระตุ้นการขายการอะไรให้พี่ทุกอย่างเลยนะพี่เอียดเนี่ยแกดีมากเลยค่ะแล้วก็ทีแรกตลาดก็ยังแลนิ่งๆนะกลับมาจากเมืองทองเนี่ยขายในร้านได้อย่างเดียวลูกค้าก็โอเคอร่อยอร่อยพี่ก็อยากแบบมีออเดอร์เยอะๆแต่มันก็ยังไม่เจอมาเจอยุคโควิดเนี่ยค่ะ มันเลยขายขายออนไลน์เนาะพอขายออนไลน์ลูกค้าก็เหมือนบอกต่อได้กว้างขึ้น ก็เลยเหมือนขายดีมากตอนนี้มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ขายส่งได้มากขึ้น ก็ถือว่าตลาดเริ่มดีมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนวิกฤตปูจ้อของพี่จากที่แบบมันนิ่งๆเนิบๆมีแต่ลูกค้ามากินในร้าน ส่งก็เฉพาะเพื่อนฝูงเล็กๆน้อยๆ กลายเป็นแบบรู้จักในวงกว้างไปจนถึงแบบบุรีรัมย์อุดรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ภาคใต้สงขลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ในจังหวัดตราดจากที่แบบรู้จักว่าริมทะเลมีอาหารโอเคอร่อย มีร้านอย่างนี้อย่างนี้ แต่ก็พอได้มาเจอยุคโควิด เขาทำออนไลน์อยู่แล้ว เขาก็มาดีลกับเราในเรื่องของราคาส่งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ลูกค้าโดย โดยทั้งทั้งที่เราก็หามานานมันก็ไม่มี แต่พอยุคโควิดกลับมีลูกค้าที่มาดีลกับเราตรงๆเดินเข้ามาดีลกับเราอย่างเงี้ยค่ะ คัดสรรวัตถุดิบเนี่ยยังไงเราก็คำนึงเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ การคัดสรรวัตถุดิบเพราะเราเน้นปูใหม่ๆสดๆ คือถ้าเกิดมาได้มาใหม่อย่างเมื่อวานเราไปเอาปูมาจากใหม่ๆ วันนี้เราก็ทำเลย เราไม่อยากให้ฟิตไว้ เพราะฟิตไว้มันก็ทำให้การผสมของเรามันก็เปลี่ยนแปลงรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้นเราเน้นทุกอย่างของทุกอย่างสดๆใหม่ๆทำวันนี้สั่งวัตถุดิบวันนี้สั่งหมูสั่งส่วนผสมอะไรทุกอย่างเราเตรียมสั่งวันนี้หมดเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะได้ทานในคุณภาพความสะอาดแบบ เต็มอิ่มใจได้เลยว่ามันสะอาดแน่นอนทุกอย่างพี่ล้างแล้วก็ผ่านขั้นตอนของพี่หมดเลยทุกอย่าง ผ่านตาผ่านมือของเราทุกอย่างค่ะ
คุณอ้อยบอกเทคนิคการทอด ทอดด้วยการใช้หม้อทอดก็อร่อย หรือท่านใดที่รักสุขภาพ ไม่ชอบการทอดกับน้ำมัน ก็สามารถนำไปนึ่งอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สามารถรับประทานได้เลย สำหรับผู้ที่สนใจทางร้านมีจำหน่ายอยู่ สอง แบบ ปูจ้อแบบธรรมดา สิบ ก้อน อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ปูจ้อแบบก้อนปู สิบ ก้อน อยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ต่างจังหวัดสนใจสั่งได้ที่หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สี่
ถ้าเกิดสนใจนะคะ ก็ติดต่อกับเราได้เลยค่ะ ที่ร้านริมทะเลซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะคะ โดย เบอร์ร้านก็ได้ค่ะ ศูนย์ สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ หรือเบอร์มือถือก็ได้ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า ห้า สาม หก ค่ะ ใช่ค่ะ